ต้องบอกเลยณขณะนี้ว่าความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการดำรงอยู่ของกกต.โดย7อรหันต์นั้นถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงนะครับจริงๆแล้วไล่ตั้งแต่เรื่องของการเลือกตั้งที่ผ่านมาการชงคดียุบพรรคกรณีของการกู้เงินกรรมการหรือว่าหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับที่ชงยุบเฉพาะพรรคอนาคตใหม่เพียง1พรรคส่วนอีก31พรรคนั้นรอดและอยู่ระหว่างการร้องขอให้กกต.นั้นทบทวนคำวินิจฉัยไล่เรียงมาจนถึงการแจกใบส้มให้กับนายสุรพลจนกระทั่งศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนั้นมีคำพิพากษายกฟ้องแต่กกต.ก็อ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 225 ที่บอกว่าคำวินิจฉัยของกกต.นั้นเป็นที่สุดนะครับ เป็นที่สุดเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะคืนตำแหน่งสสให้กับนายสุรพลผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลก็ตกอยู่กับศรีนวลบุญลือนะครับที่จะได้เป็นสสเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป ส่วนนายสุรพลก็ออกมาจี้นะครับให้กกต.รับผิดชอบด้วยการลาออกและตัวของเขาเองก็จะฟ้องฐานละเมิดเรียกค่าเสียหายตอนแรกบอกว่า70ล้านเอาไปเอามาล่าสุดบอกว่าน่าจะเพิ่มเป็น80กว่าล้านนะครับอย่างไรก็ดีล่าสุดนะครับกกต.ยังถูกตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง เขาทำการเปิดเผยนะครับว่าในวันที่1ตุลาคม 63 คือวันครบรอบ390วันที่กกต.มีคำสั่งยุบพรรค ประชาชนปฏิรูปของคุณไพบูลย์นิติตะวันเดิมนะครับแล้วหลังจากนั้นคุณไพบูลย์เองก็ย้ายเข้ามาเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคในท้ายสุดถามว่าวันนี้จะไปตั้งคำถามตรวจสอบคุณไพบูลย์กับอดีตพรรคประชาชนปฏิรูปในเรื่องอะไร คุณสมชัยบอกแบบนี้ประเด็นมันอยู่ที่390วัน ตามมาตรา 95 ของพรบพรรคการเมืองหากพรรคการเมืองใดถูกยุบต้องส่งบัญชีแสดงงบ แสดงฐานะการเงินรวมทั้งเอกสารเกี่ยวกับเงินให้คณะกรรมการการเลือกตั้งภายใน30วันและกกต.ต้องส่งเรื่องให้สตง.ชำระบัญชีให้แล้วเสร็จใน180วันนับแต่วันที่รับแจ้งจากนายทะเบียนพรรคการเมืองวงเล็บเลขาธิการกกต.และสามารถขยายได้อีก180วันดังนั้นในวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาจึงเป็นวันครบรอบตามนี้นะครับนั่นก็คือ30บวก180บวก180วันตามกำหนดดังกล่าวแต่กลับยังไม่มีข่าวความคืบหน้าใดให้กับประชาชนได้รับทราบและหลังจากนั้นคุณสมชัยก็แฉต่อนะครับว่านับตั้งแต่ ตั้งพรรคประชาชนปฏิรูปเมื่อ 14 พฤศจิกายนปี 61 จนถึงวันสิ้นสภาพพรรค 6 กันยายนปี 62 พรรคประชาชนปฏิรูปมีรายได้จากการบริจาคในแต่ละเดือนดังนี้โอ้โหนะครับเป็นพรรคที่ได้รับเงินบริจาคก็พอสมควรเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ธันวาคม 61 303,000 มกราคม 62 9 ล้าน 9 กุมภา 62 7 ล้าน 7 มีนาคม 62 1 ล้าน 1 กรกฎาคม 62 650,000 สิงหาคม 62 170,000 รวมทั้งหมดเป็นเงิน 19,960,340 บาทถ้าตีตัวเลขกลมๆก็คือ 19.9 ล้านบาทนะครับขาดไปไม่ถึงแสนเนี่ยนะฮะก็จะครบ 20 ล้านบาทคุณสมชัยบอกต่อนะครับว่าเมื่อหักลบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงดำเนินกิจการของพรรคเหลือเท่าไหร่ต้องมอบให้องค์กรการกุศลสาธารณกุศลตามมติของกรรมการบริหารพรรคแต่หากไม่มีการระบุเงินที่เหลือต้องตกเป็นของกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองที่มีประธานกกต.เป็นผู้ดูแลโอ้โหนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมชัยบอกว่าคำถามสำคัญที่ฝากให้กับสื่อมวลชน เอาไปถามกกต.เพื่อเอาคำตอบมาให้กับพี่น้องประชาชนดังนี้นะครับ 1. รายงานการประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชนปฏิรูปครั้งสุดท้ายที่มีมติยุบพรรคได้ระบุว่าจะยกเงินให้แก่องค์กรสาธารณกุศลใดและปัจจุบันได้มอบเงินให้แก่องค์กรดังกล่าวแล้วหรือยังเป็นจำนวนเงินเท่าใด 2. พรรคประชาชนปฏิรูปได้ส่งรายงานบัญชีและงบการเงินและเอกสารการเงินต่างๆให้กับกกต.ตรงตามกำหนด 30 วันหลังจากยุบพรรคหรือไม่และ 3 นะครับปัจจุบันกกต.ได้ส่งเอกสารทั้งหมดให้สตง.ทำการตรวจสอบแล้วหรือยังหากส่งแล้วได้ส่งไปในวันที่เท่าไหร่และมีรายงานกลับมาที่กกต.แล้วหรือยังผู้รับผิดชอบที่สมควรตอบคำถามทั้ง 3 คำถามก็คือเลขากกต.บอกว่าเป็นเลขากกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองและประธานกกต.ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ ก็ หมายความว่ายังไงหมายความว่าก็คือว่าในกฎหมายเนี่ยมันระบุเอาไว้ชัดถ้าพรรคการเมืองมีการยุบลงไปสสมีการย้ายพรรคนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับต้องดำเนินการแจกแจงงบการเงินให้กับกกต.ได้รับทราบส่วนเงินที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะต้องนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่เคยมีมติของกรรมการบริหารพรรคและก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายคำถามก็คือว่าณขณะนี้เลขากกต.ทำหรือยังณขณะนี้ประธานกกต.ทำหรือยังหรือแม้กระทั่งการประชุมกรรมการบริหารพรรคครั้งสุดท้ายของพรรคประชาชนปฏิรูปเรื่องนี้เป็นการโยนเผือกร้อนอีกแล้วนะครับไปให้กับกกต.เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ว่ากกต.มักจะถูกตั้งคำถามถึงการปฏิบัติหน้าที่ ว่ามีมาตรฐานเดียวเทียบเท่าเสมอกัน หรือ2มาตรฐานหรือว่ามีหลายมาตรฐานและอีกด้านหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูท่าทีของคุณไพบูลย์นิติตะวันซึ่งปัจจุบันเป็นทั้งสสในระบบบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคซึ่งก็ถือว่าเป็นแกนนำที่มีบทบาทสำคัญไม่น้อยเลยนะครับในพรรคพลังประชารัฐจะออกมาตอบโต้จะออกมาชี้แจงอย่างไรเพราะสิ่งที่คุณสมชัยถามไปนั้นคุณไพบูลย์อาจจะทำไปแล้วนะครับกกต.อาจจะทำไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณสมชัยเขาเรียกร้องเนี่ยต้องการความโปร่งใสเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบสมมุตินะครับว่าถ้าไม่ได้ทำจะมีบทลงโทษหรือความผิดอะไรติดตามมาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสมชัยเองก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับก็ถือว่าผมเชื่อว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนจะจับตามองการทำงานของกกต.ซึ่งเพิ่งเกิดประเด็นร้อนล่าสุดกรณีของศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งที่ยกฟ้อง นายสุรพล ผู้ซึ่งเคยได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่สูงถึง 54,000 คะแนนและวันนี้ก็ไปติดแงกกับ ข้อกฎหมายโดยบอกว่าไม่สามารถคืนตำแหน่งให้สุรพลได้ศรีนวลบุญลือก็จะได้ประโยชน์ไปเพราะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 225 ที่ระบุว่า คำวินิจฉัยของกกต.เป็นที่สิ้นสุดเรื่องนี้ยังไม่ทันซาและก็อาจจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายและก็ถูกกดดันให้ลาออก มาเจอเรื่องใหม่เขาอีกก็ต้องดูนะฮะว่ากกต.จะรับมืออย่างไรซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น พร้อมจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งข่าวจริงๆมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ในหน้าสื่อแต่พอมันไปเกี่ยวข้องกับกกต.ซึ่งกำลังถูกตั้งคำถามถึงมาตรฐานถึงการทำงาน ว่าเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือไม่ต้องรอติดตามนะครับทั้งกกต.จะตอบอย่างไรหรือจะไม่ตอบเลย แล้วคุณไพบูลย์จะตอบอย่างไรหรือจะไม่ตอบเลยเป็นเรื่องเล็กๆที่น่าสนใจแต่ มันเป็นการชี้วัด อีกมาตรฐานครั้งหนึ่งของกกต.ว่าจะทำงานภายใต้มาตรฐานอย่างไรนะครับ